Order Sheet นะครับจริงๆอ่ะมันสมัยนี้มันไม่ได้มี paper ให้เขียนแล้วนะครับ Order Sheet เนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเราไปธนาคารแล้วสมัครบัตรเครดิตไหมครับประมาณนั้นแหละสมัครบัตรเดบิตไหมสมัครบัตรเครดิตไหมแล้วเขาก็ยื่นมาให้ถ้าเราเซ็นก็คือจบทีนี้ในโลก online เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโลก online จะใช้วิธีว่าอ่าลูกค้าคะแบบว่าส่งเป็นรูปโปรโมชั่นไปลูกค้าแบบกามาได้เลยค่ะว่าต้องการเซตไหนนี่ก็เรียก Order Sheet เหมือนกันในเชิงของโลก online แทนที่แบบจะเอาปริ้นกระดาษไปมันไม่มีอยู่แล้วทำไมเราทำ online แล้วก็ส่งเป็นรูปภาพไปลูกค้าลูกค้าวงมาเลยค่ะอยากจะเอาสินค้าตัวไหนกี่ตัวนะอยากจะสต็อกตัวไหนบ้างกี่อันเท่าไหร่นะครับลูกค้าก็จะแบบเขียนเขียนกลับมาจะวาดกลับมาหรือพิมพ์กลับมานี่แล้วแต่ได้หมดหรือแม้กระทั่งเราอาจจะใช้คล้ายวิธีว่ากรอกเราก็อาจจะพิมพ์แบบชื่อเว้นว่างนามสกุลเว้นว่างอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าฝากกรอกข้อมูลให้หน่อยค่ะกรอกข้อมูลให้นะคะจะได้เอาไปทำเข้าระบบตัวแทนจะได้เอารอปริ้นส่งให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็พิมพ์ชื่อเว้นนามสกุลเว้นที่อยู่เว้นเบอร์โทรเว้นอีเมลเว้นแล้วก็ส่งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าพิมพ์กลับมาก็จบนะครับก็เสร็จเราแล้วโดยเฉพาะถ้าเราต้องการปิดการขายยอดเยอะๆจริงๆแล้วครับการปิดการขายการ upsell เนี่ยเป็นเรื่องรองลูกค้าต้องพร้อมก่อนลูกค้าต้องรู้สึกว่าแบบอยากซื้อเยอะๆก่อนรู้สึกว่ามันคุ้มก่อนนะครับแล้วถึงซื้อ